คุณกำลังฟัง วันโอวัน พอดแคสต์ เพราะความรู้เป็นเรื่องสนุก
วันโอวัน In Focus เจาะไฮไลท์เด่น เศรษฐกิจสังคมการเมืองทั้งไทยและเทศ โดยกองบรรณาธิการ The วันโอวัน ดอท เวิลด์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ วันโอวัน In Focus สัปดาห์นี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมการ์ตูนสุภวิทย์สิริสวัสดิ์วัฒนากองบรรณาธิการ The วันโอวัน ดอท เวิลด์
และจอยชลธิชาทักษิณาเวศกองบรรณาธิการ The วันโอวัน World ค่ะ
ครับจอยครับก็จริงๆเราจะมาชวนคุยบทความของจอยเนาะที่เรียกได้ว่ายอดแชร์มหาศาลในสัปดาห์ที่ผ่านมา
<laughs>
ซึ่งก็เป็นว่าด้วยเนี่ยในยุคสมัยนี้ที่ออนไลน์เนี่ยมีอิทธิพลกับชีวิตเรามากมันก็เลยเกิดคำว่าวัยรุ่นเทสดีขึ้นมาซึ่งบทความจอยเนี่ยก็ไปสำรวจว่าคำว่าวัยรุ่นเทสดีเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่าย
อ้าว
นั่นคือการซื้อขายรูปถ่าย ในโลกออนไลน์มันเป็นยังไงบ้างครับที่ไปศึกษารอบนี้
ก็อ่ามันจะเป็นกลุ่มประเภทที่เปิดให้เราซื้อและขายรูปภาพเทสดีต่างๆนะคะ รูปเทสดีที่ใครอาจจะนึกไม่ถึงเนี่ยลองจินตนาการถึงพวกภาพแบบว่ารูปในร้านกาแฟ
คอนเสิร์ต
รูปไปต่างประเทศ รูปที่บิ๊กเบนลอนดอนหรือว่ารูปแบบของแบรนด์เนม
รถเบนซ์อะไรอย่างงี้
เออนึกออกไหมรูปแบบรถเบนซ์
ซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาชวนสำรวจผ่านบทความของจอยเนี่ยแหละชื่อว่าไม่ยากถ้าอยากเป็นวัยรุ่นเทสดีเข้าใจจักรวาลซื้อขายรูปกับการพยายามอยากเป็นคนอื่นบนโลกออนไลน์เนาะ ซึ่งการที่เราจะทำความเข้าใจเนี่ยเราก็ต้องเกริ่นกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย จอยก็ได้ไปคุยกับทั้งคนซื้อ
อืม
และคนซื้อก็กลายเป็นคนขายเนาะ
ใช่ใช่ใช่เราไปคุยกับทั้งคนที่ซื้อแล้วก็คนที่ขายมานะคะ ซึ่งเล่าคร่าวๆก่อนว่าว่าจากการที่ได้ลองเข้าไปสำรวจเนี่ย คนพบว่าคนซื้อและคนขายในกลุ่มส่วนใหญ่อะเป็นเด็กและเยาวชนอายุยังไม่ถึงสิบแปดปีเว้ยการ์ตูน บางคนที่เราแบบลองคุยด้วยยังเป็นคำนำหน้าเด็กหญิงอยู่เลยอะค่ะ ใช
อืม่
ก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยนะจะเป็นเด็กแล้วก็มีการแบบซื้อขายรูปกันนู่นนี่เพื่อเอาไปลงโซเชียลมีเดีย
ซึ่งอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันทำไมเขาถึงแบบฉันมาซื้อขายรูปกันดีกว่าหรือฉันอยากซื้อรูปคนอื่นมาลงอะไรเงี้ยแบบที่ไปคุยมาเขาเขาบอกเหตุผลยังไงบ้าง
อืมเราคุยกับน้องคนนึงมานะคะเขาอายุประมาณสิบเจ็ดอะไรเงี้ยเขาก็ให้เหตุผลว่าเขาซื้อรูปเพราะว่าเขาไม่สามารถไปอยู่จุดจุดนั้นจริงๆได้เว้ยจริงๆประเด็นนี้น่าสนใจมากเขาอธิบายประมาณว่าเพราะว่าคนที่เขาขายรูปอะไรบางอย่างเขาไปอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งที่เขาไม่สามารถไปอยู่จุดจุดนั้นได้ค่ะก็เลยเลือกซื้อขึ้นมาแล้วก็อีกประเด็นสำคัญที่คนซื้ออธิบายกับเราเนี่ยเขาจะพูดประมาณว่าเออเขาอยากมีชีวิตที่ดีในสายตาคนอื่น
ซึ่งในโลกออนไลน์เนี่ยการมีชีวิตที่ดีในสายตาคนอื่นเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องสำคัญมากขึ้นเนอะ
อืมเราคิดว่าทุกคน โดยอาจจะไม่ทุกคนแต่คนส่วนใหญ่อาจจะอยากมีชีวิตที่ดีแง่ละตูนอยากจะเล่าเรื่องเศร้าๆลงโซเชียลมีเดียอย่างเดียวไหมก็
เราอยากมีรูปแบบชีวิตที่ดีๆกินกาแฟ แพงๆไปคอนเสิร์ตที่อยากไปแบบลงโลกออนไลน์อยู่แล้วแหละอะไรเงี้ย
อืม อืมสำหรับใครบางคนเรื่องนี้มันสำคัญไงแบบว่าการที่จะแบบดูดีในสายตาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าปัจจัยเนี้ยเป็นประเด็นหลักๆเหมือนกันที่ทำให้คนบางคนเนี่ยตัดสินใจซื้อไปใช้เองเว้ยเออซื้อไปโพสต์ Facebook โพสต์ Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งนอกจากคนซื้อเนี่ยจริงๆแล้วภาพที่เขาซื้อกันมันจะเป็นภาพหลายแบบมากเลยเนาะที่จอยจอยก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มมาก็ได้เห็นภาพหลากหลายแบบ ลองลองให้ลองเดาว่ามีภาพแบบไหน
ภาพวิวต้องมีแน่ๆ
อ่า
อ่าภาพวิวภาพอาหารภาพคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยที่เราคิดมีภาพอะไรที่แบบที่คิดไม่ถึงไหม
อืม อืม ก็ก็มีภาพประหลาดประหลาดอยู่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นภาพเท้า ภาพเท้าเว้ยแบบอวัยวะส่วนหนึ่งของเราแล้วก็อีกภาพที่เรารู้สึกว่าประหลาดก็คือภาพพวกภาพโรงพยาบาลเหมือนกับว่าภาพเสียบสายน้ำเกลือ
ทำไมอ่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเพราะยังไม่ได้เคยคุยกับผู้ซื้อที่ซื้อลักษณะนี้หรืออีกประเภทก็จะเป็นภาพแบบว่าใบรับรองแพทย์ว่าป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาพแปลกๆที่เราเคยเจอ
อืม อืม ก็คือกลายเป็นว่ามันไม่ได้เป็นการแค่ซื้อภาพเพื่อลงโซเชียลมีเดียอย่างเดียวแล้วมันมันเขาเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาซื้อภาพนี้ไปจุดประสงค์อะไรเนาะ
อืมก็ไม่แน่เขาอาจจะเอาไปลงสตอรี่ก็ได้ว่าเขากำลังป่วยเป็นอะไรสักอย่างหรือว่าเขาอาจจะอันนี้เราเราไม่รู้เหมือนกันไม่สามารถตอบได้จริงๆเพราะว่าไม่ไม่ได้เจอลูกค้าที่ซื้อรูปประมาณนี้แต่ว่าก็คือแชร์ให้ฟังเนาะว่ารูปแปลกๆพวกเนี้ยมันก็มีอ๋ออีกอีกแบบที่เรารู้สึกว่ามันประหลาดมากสำหรับเราคือรูป feel แฟน
เป็นยังไงนะเนี่ยลองอธิบาย
feel แฟนคือเหมือนรูปแบบว่าเหมือนเป็นรูปที่มันแสดงออกว่าเรามีแฟนอะตูนรูปจับมือกับคนในความลับ
แต่ไม่เห็นหน้าอย่างเงี้ยหรอ
ก็มีทั้งเห็นหน้าและไม่เห็นหน้าเออมีเห็นหน้ามันมันมีเป็นหมวดเลยนะแบบ
มีเห็นหน้าด้วยเหรอ
feel แฟนเด็กโรงเรียนเอกชน
สเปคกับ specific
คือมองไปจะเป็นรูปแบบใส่กางเกงน้ำเงินตูนก็คือรูปแบบว่ารูปโทรศัพท์หาใครสักคนหนึ่งทิ้งไว้นานๆคือมันเป็น culture หนึ่งของแบบคนกลุ่มหนึ่งเหมือนกันเนาะที่การคุยโทรศัพท์กับใครเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยคือเรื่องแบบว่าเฮ้ยเรามีแฟนเรามีอะไรเงี้ยก็คือรูป feel แฟนพวกเนี้ยก็ถูกขายมีทั้งแรกมีทั้งรูปที่ไปเดทในชีวิตจริงแล้วก็พวกรูปออนไลน์ที่โทรหาคนอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งจริงๆที่จอยไปสัมภาษณ์มาก็มีท่อนหนึ่งที่ชอบมากคือ
อืม
จอยก็ถามเนี่ยเรื่องแบบว่าความคาดหวังที่อยากเป็นวัยรุ่น taste ดีเนาะ
อืม
เขาก็พูดว่าแบบการมี taste ดีในวัยรุ่นสมัยนี้คือการมีรสนิยมอ่ะ
อืมอืมอืม
คือการที่ทำให้ตัวเองดูดีการเอาตัวเองไปอยู่ในที่เท่ๆโพสอะไรดีๆเช่นแบบวิวกรุงเทพยามค่ำคืนวิวสยาม
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งสำหรับเขาเนี่ยก็มองว่าการเป็นวัยรุ่น taste ดีเนี่ยจะทำให้เพื่อนยอมรับมากขึ้น
ใช่ ตรงนี้น่าสนใจมาก เขาอธิบายประมาณว่าในชีวิตจริงของเขาอาจจะมีเพื่อนอยู่สอง taste อะค่ะ taste หนึ่งก็คือคนธรรมดาเว้ยเป็นคนชิลๆเด็กทั่วๆไปกับเด็กอีก taste คือเด็กที่เขานิยามว่าเป็นเด็ก taste ดี ซึ่งเด็ก taste ดีใน ในความคิดของเขาเนี่ยก็จะเป็นเด็กประเภทยกตัวอย่างเช่นแต่งตัวแบบคุมโทนเว้ยหรือว่าฟังเพลงแบบเท่ๆฟังเพลง The Weeknd อะไรอย่างเงี้ยไปคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแล้วเขาอะก็ประเมินว่าคนที่ดูมี taste ดีเนี่ยมันมีโอกาสที่คนจะเข้าหามากทั้งในชีวิตจริงและในโลกออนไลน์
อืมซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยต่อไปว่าไอการซื้อขายรูปเนี่ยมันสะท้อนอะไรบ้างเนาะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วก็อยากชวนคุยจอยคุยเนี่ยแหละถึงว่าพอไปอยู่ในตลาดที่ไปอยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ยจอยก็ได้เห็นว่าตลาดมันซับซ้อนมากมากกว่าที่เราเห็นในเบื้องหน้าที่แค่การซื้อขายรูปเนาะมันเป็นยังไงบ้างแบบโลกของการซื้อขายในออนไลน์เป็นยังไง
อืมค่ะคือในวงการอ่ะมันจะมีการซื้อขายแล้วก็มีการใช้คำศัพท์ที่แบบว่าคนเล่นเขารู้กันต้องอยู่ในวงการถึงเข้าใจเยอะมากอย่างที่เราเข้าไปดูมันจะมีคำศัพท์ประหลาดๆอย่างเช่นคำว่าสิทธิ์ส่วนตัวสิทธิ์สูบลงสูบสิทธิ์สูบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องเท้าความก่อนว่าในการซื้อรูปพวกนี้มันจะมีแบบสิทธิ์ในการซื้อรูปหลายๆแบบยกตัวอย่างเช่นการซื้อสิทธิ์ส่วนตัว
หมายถึงว่าแต่ละรูปที่เราซื้อเราจะไม่สามารถมีสิทธิ์ในภาพถ่ายที่มันแบบเหมือนกันใช่ไหมในแบบแต่ละแบบ
อ่ามันแล้วแต่ว่ายูจ่ายเงินแบบไหน
อืมยังไงอะ
ใช่ก็คือถ้าเราจ่ายเงินในราคาสิทธิ์ส่วนตัวมันคือเราจะสามารถซื้อรูปนั้นๆอ่ะไปใช้ในแพลตฟอร์มของตัวเองได้เท่านั้นไปใช้ส่วนตัวได้เท่านั้น
คือซื้อมาแล้วลงได้แค่ตัวเองไม่สามารถเอาไปขายต่อที่กลุ่มอื่นได้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าลูกค้ากลุ่มใหญ่ของคนเหล่านี้คือคนที่ซื้อรูปไปขายต่ออีกที อืมดังนั้นมันก็เลยจะมีสิ่งที่เรียกว่าสิทธิ์สูบธรรมดากับสูบลงสูบพวกเนี้ยก็คือการซื้อรูปเพื่อเอาไปขายต่อกับอีกกลุ่มได้เว้ย
อืมซึ่งสูบธรรมดากับสูบลงสูบต่างกันยังไง
ต่างกันอีกก็คือสูบธรรมดาเนี่ยสมมุติเราเป็นลูกค้าซื้อสิทธิ์สูบธรรมดาใช่ป่ะเราซื้อไปเนี่ยเราสามารถเอาไปขายต่อในอีกกลุ่มโดยที่อีกกลุ่มที่เราเอาไปขายไม่สามารถเอาไปขายต่อได้
ก็คือสมมติตูนซื้อจากจอยตูนไม่สามารถเอาภาพเนี่ยไปขายต่ออีกทอดหนึ่งได้คือขายต่อได้แค่ทอดเดียว
ใช่ใช่ยกตัวอย่างเช่นเราซื้อรูปจากตูนด้วยสิทธิ์สูบธรรมดาแล้วเราเอารูปสิทธิ์สูบธรรมดาไปขายในกลุ่มกลุ่มหนึ่ง แล้วคนในกลุ่มนั้นอ่ะจะไม่สามารถซื้อรูปสิทธิ์สูบธรรมดาของเราไปขายต่ออีกทอดได้
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่าใช่แต่ถ้าสิทธิ์สูบลงสูบเนี่ยคือคนที่มาซื้อรูปต่อจากเราก็จะซื้อไปขายต่อเรื่อยๆได้
อ่า
อ่า <laughs> มันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงในวิธีการขายพวกเนี้ยค่ะ
ซึ่งมีมีคำหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันเนาะในในบทความที่ที่จอยก็เล่าให้ฟังเนี่ยแหละว่าคือคำว่าแอบอ้างได้
อืม อ่าจริงๆรูปพวกแอบอ้างได้นี่จะราคาแพงกว่าเพื่อนด้วยนะ
จริงเหรอ
เออ
คือราคาแต่ละบาทมันต่างกันด้วย
ใช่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 อ่าอธิบายเรื่องความแอบอ้างได้ก่อนก็ตามตัวค่ะก็สามารถเอารูปนั้นไปแอบอ้างได้ยกตัวอย่างเช่นตูนขายรูปตูนแบบแอบอ้างได้ใช่ปะเราก็จะซื้อรูปตูนเนี่ยไปแอบอ้างได้
ก็คือเห็นหน้าตูน
ใช่ก็เอาไปบอกคนอื่นว่านี่คือใบหน้าเราได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่สิทธิ์แอบอ้างได้จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยน่าสนใจว่าเนี่ยโลกโลกเนี่ยคนหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจเนอะ
อืมอืมอืม
ซึ่ง มันก็สะท้อนบางอย่างเหมือนกันที่ที่จอยพูดไปในแรกเนอะว่าแบบพอไปคุยแล้วพบว่าคนซื้อและคนขาย
อืม
เป็นอายุต่ำกว่าสิบแปด
ใช่ เยาวชนเยอะมาก
อืมซึ่งมันก็มีคำหนึ่งที่เราก็ได้ยินบ่อยครั้งคือคำว่าวัยรุ่นสร้างตัว
เออ
เป็นไงบ้าง
ใช่ ในกลุ่มนี้นอกจากวัยรุ่นเทสดีที่ซื้อรูปไปทำตัวเป็นคนเทสดีแล้วมันก็มีวัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นสร้างตัวก็คือกลุ่มลูกค้าที่ซื้อรูปเพื่อไปขายต่อเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ใช่ มันมีคนจำนวนมากที่ซื้อรูปเพื่อเอาไปขายต่อเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งเลยนะ แล้วเราลองถามเขาดูเขาก็เล่าว่าเขารายได้วันละสามร้อยกว่าบาทเลยนะเว้ย
โหมากกว่า
เออ
ขั้นต่ำ
ก็เกือบเกือบละกันเกือบเกือบขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็จะบอกกับเราว่าไอ้รายได้สามร้อยกว่าบาทต่อวันเนี่ยสำหรับเด็กแล้วมันก็คือเยอะ เราก็เห็นด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้แบบเข้าสู่วัยทำงานเต็มตัวการได้เงินเท่านี้ต่อวันมันก็ ประมาณนึงเหมือนกัน
ซึ่งอย่างคนที่จอยไปคุยเนี่ยที่ชื่อนัดนามสมมติเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ขายมาสามปีแล้ว
เขาขายตั้งแต่อายุสิบสี่ค่ะคุณ
โห
อืม ตอนนี้อายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ยเขาก็ขายมาตลอด
จากที่อ่านมาเขาก็รู้ว่าคนมองเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ดี
อืมเขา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 รู้ว่าสังคม
อืม
เอ่อมองเรื่องนี้แบบไหนอยู่เหมือนกันค่ะใช่แต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาก็ก็ยังเลือกที่จะขายต่ออะไรเงี้ยจริงๆนอกจากปัญหาเรื่องที่สังคมมองเขามีปัญหาแบบอื่นๆด้วยนะที่เขาแบบเจอมาจากวงการเนี้ยเขาเคยโดนเอารูปไป แอบอ้าง แบบหลอกลวงคนอื่นอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
ซึ่ง มันก็คือการสร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาเนอะเป็นว่าหลายๆครั้งที่การซื้อรูปออนไลน์เนี่ย มันมีจุดประสงค์เพื่อการไปสร้าง account ปลอมเพื่อมาหลอกลวงหรือเพื่อมาแบบอะไรอย่างนี้อยู่ประมาณนึงเนาะ
มันก็มีบางคนที่ใช้ช่องว่างตรงเนี้ยในการแบบสร้างอาชญากรรมขึ้นมาเพื่อหลอกลวงคนอื่นอยู่เหมือนกันก็เป็นอันตรายรูปแบบนึงค่ะ
ซึ่งอย่างนัดเองเขามองยังไงบ้างกับการที่ แบบคนมองธุรกิจอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืมเท่าที่คุยอ่ะตัวนัดก็ก็รู้อะค่ะว่าคนก็มองว่ามันปลอมแต่เขาจะเชื่อว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่การก๊อปปี้หมายถึงว่าเขามองว่าในเมื่อคนขายก็เต็มใจที่จะขายคนซื้อก็เต็มใจที่จะเอาไปลงอยู่แล้วอะค่ะมันก็เหมือนของซื้อของขายแบบนึงในทัศนคติของเขานะคือเขาเปรียบเทียบเหมือนเป็นกระเป๋ามือสองอะค่ะที่คนขายก็เต็มใจขายแล้วคนซื้อก็เต็มใจซื้อ
อืม อืม
อืม
ก็คือจริงๆแล้ว จากที่เราเห็นกันเนี่ยเรื่องวัยรุ่นสร้างตัวเนี่ยเราก็สะท้อนได้เห็นที่เรารู้สึกนะก็คือมองว่าหรือจริงๆโลกออนไลน์มันมันเปิด ให้เด็กเข้าไปอย่างไม่มีข้อจำกัดมากๆอะไรเงี้ยทำให้เด็กสามารถเข้าถึงโลกออนไลน์ได้ได้ง่ายขึ้นและเกิดทำธุรกิจอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นโดยที่เขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลกระทบข้างหน้าจะเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม จะพูดอย่างนั้นก็ใช่ เพราะว่าโลกออนไลน์มันไม่มี limit จริงๆอะค่ะแม้กระทั่งเราเองเนาะไม่ต้องเด็กเราเราจะทำอะไรสักอย่างหรือจะเข้าไปทำอะไรสักอย่างในโลกใน
อืม
sphere เนี้ยมันก็ไม่ยากเนาะมันไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยอะค่ะแบบว่าใช้เงินนิดๆหน่อยๆเพราะว่าอย่างที่เราอาจจะยังไม่ได้เล่าคือรูปพวกนี้มันราคาถูกมากนะมันใบหนึ่งแบบ rate ตั้งแต่แบบบาทหนึ่งไปจนถึงสี่สิบบาทห้าสิบบาทเองอะคือมันไม่ต้องลงทุนเยอะมากๆในการที่จะทำอะไรสิ่งเนี้ยเออส่วนยังไงอะมือถือมันก็แค่แบบจิ้ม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 อะ
คือทุกคนมีมือถือหลายๆคนมีมือถือ
เออ เออคือเด็กกลุ่มเนี้ยเขาก็เขาก็เก่งเทคโนโลยีอยู่แล้วดังนั้นมันก็ไม่ยากเลยที่จะแบบเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันนะว่าแบบไอ้วงการธุรกิจซื้อขายรูปเนี่ยก็มีความอันตรายของมันอยู่
ใช่จริงๆแล้วมันอันตรายมากเพราะว่า กลุ่มซื้อขายพวกนี้ค่ะมันเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์เกิดขึ้นบนโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นบน Facebook เกิดขึ้นใน ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มซื้อขายรูปอย่างที่เราแบบคุ้นเคยกันอะการ์ตูน
คือคือแพลตฟอร์มมันไม่ใช่แบบแพลตฟอร์มที่แบบมีออกแบบการรัดกุมความปลอดภัยหรือแบบอะไรมาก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 อะไรเงี้ย
ใช่มันไม่เหมือนซื้อรูปจาก Shutterstock อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ที่แบบ Shutterstock ต้องผ่านการลงทะเบียนแล้วก็มีระบบของมันที่ทำให้ปิดช่องโหว่เนอะ
อืมอืม
ในการก่ออาชญากรรม
ใช่คือมันมันตามตัวได้อะว่าใครซื้อถ้าเป็น Shutterstock แต่กลุ่มเนี้ยมันแบบช่องว่างมันเยอะมากดังนั้นมันเลยเหมือนเอื้อให้เกิดการมันเอื้อให้เกิดอันตรายแบบที่คนอาจจะเอาแบบรูปไปทำอะไรก่ออาชญากรรมได้อะ
ซึ่งก่ออาชญากรรมเช่นหลอกลวงคนอื่นนี้ใช่ไหม
อืม romance scam
Romance scam
อืมหรืออย่างแม่ค้าขายรูปคนหนึ่งก็คือเล่าว่าเขาเคยโดนเอารูปไปทำเว็บพนัน หรือว่าเอารูปไปหลอกปล่อยเงินกู้อะไรแบบเนี้ยคือคำอาชญากรรมทางการเงินอะไรเงี้ยก็เยอะมากเหมือนกัน
อืม จริงๆในบทความจอยเนี่ยก็มีอันนึงที่พูดแล้วน่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่เรื่องการหลอกลวงเนอะหมายถึงว่าเอารูปไปหลอกลวงคนอื่นหรือเอารูปไปเป็นเว็บพนันแต่มัน มีประเด็นอีกประเด็นนึงที่เป็นความเสี่ยงเนอะก็คืออาชญากรรมต่อเด็กและเยาวชนเป็นไงบ้างที่ไปศึกษามา
อืมก็อย่างที่บอกว่าคนในกลุ่มจำนวนมากค่ะเป็นเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีอย่างเงี้ยแต่ว่าในในในกลุ่มพวกนี้มันมีการซื้อขายรูปแบบสิบแปดบวกด้วยนะตูนดังนั้นอ่ะเราเรารู้สึกว่าพื้นที่เนี้ยมันก็น่ากังวลว่ามันจะนำไปสู่แหล่งรวมตัวของกลุ่มค่ายเด็กหรือสิ่งที่เรียกว่า
อืม
pedophile หรือเปล่าซึ่งมันก็อันตรายกับเด็กมากๆ
ซึ่งหมายถึงว่าแพลตฟอร์มเองไม่มีตัวกรองในการแบบซื้อขายรูปสิบแปดบวกเลยลงรูปสิบแปดบวกเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะก็คือถ้ายิ่งซึ่งมันไม่มีการคัดกรองอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะก็คือการซื้อขายมันเกิดขึ้นบน Facebook หรือใน ไลน์ อะไรเงี้ยมันก็คือการโพสต์รูปไปเพื่อขายแล้วคนก็ไปช็อปจากอัลบั้มใน ไลน์ อะไรอย่างงี้เลยอ่ะดังนั้นมันมันอันตรายมากที่แบบกลุ่มค่ายเด็กอะไรเงี้ยจะแบบไปรวมตัวหรือไปใช้ฉวยโอกาสสิ่งเนี้ยเพื่อทำอะไรสักอย่างเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่น่ากังวล
โหซึ่งมันเป็นความเสี่ยงที่แบบเราคุมไม่ได้เหมือนกันนะ
อืม ใช่มันมันคุมไม่ได้เลยแล้วก็ต่อให้ไม่ใช่รูปที่แบบเป็นรูปโชว์เรือนร่างรูปโชว์สัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยต่อให้เป็นรูปใช้ชีวิตธรรมดารูปร่างหน้าตาเฉยๆหรือรูปไลฟ์สไตล์เราก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่า รูปบางประเภทที่เขาขายอะค่ะ มันสามารถ track ดูได้ว่าถูกถ่ายขึ้นที่ไหนวันไหนกี่โมง
อ๋อมันเราซื้อมาแล้วแล้วเราเซฟลงเครื่องนี่เหรอ
ใช่ใช่เราบางรูปที่จอยลองซื้อมาค่ะ เราสามารถดูได้เลยว่ารูปนั้นนะคะ ถูกถ่ายขึ้นที่จังหวัดนี้ในภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ย จังหวัดนี้ในภาคใต้ แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าคนจะฉวยโอกาสกับสิ่งเนี้ย มันมีโอกาสไหมมันมันมีอยู่แล้วอะอืมมันก็เลยเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันอันตรายมาก
ซึ่งไอความอันตรายเนี่ยมันก็เกิดมาจากความอยากเป็นคนอื่นบนโลกออนไลน์เนาะ หมายถึงว่าเราอยากเป็นคนอื่นที่เราไม่สามารถเป็นได้
อืมส่วนหนึ่งก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะที่ทำให้ ใครหลายคนเนี่ยมีอาการอยากจะแบบเป็นคนอื่น หรืออยากจะดูดีบนโลกโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยค่ะมันมันมันอาจจะเป็นเพราะว่าอัตลักษณ์บนโลกออนไลน์สำหรับใครบางคนมันสำคัญเอามากๆอืม
อืม คือมันคือเป็นการประกาศให้สังคมรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน
ประมาณนึงมาคือ เหมือนเราเป็นคนแบบไหนไลฟ์สไตล์ยังไง มีชีวิตแบบไหนมี taste แบบไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะสำหรับใครบางคนเรื่องนี้มันแบบมันสำคัญมาก
ซึ่งจอยก็ไปอ่านและไปคุยกับนักวิชาการมาหลายคนเนาะ
ๆอืม
ถึงเรื่องไอ้ความอยากเป็นคนอื่นบนโลกออนไลน์แบบ
อืม
ถ้าพอจะสรุปคร่าวๆเนี่ยแบบได้คำตอบมายังไงบ้างจากการค้นหาในครั้งนี้
อืมคือมีคำตอบหนึ่งน่าสนใจอะค่ะคือมีนักวิชาการที่อธิบายประมาณว่าการซื้อขายรูปออนไลน์เนี่ยปรากฏการณ์เนี้ยมันเหมือนมันสะท้อนว่าคนมันมีความพยายามที่อยากจะสร้างอัตลักษณ์อะไรสักอย่างบนโลกดิจิทัลซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยคนกลุ่มนี้ค่ะเขาอาจจะขาดโอกาสหรือเข้าไม่ถึงทรัพยากรอะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะอ่าอยากได้รูปไปต่างประเทศก็อาจจะขาดโอกาสในการที่จะได้ไปด้วยอะไรก็แล้วแต่อืมซึ่งเขาวิเคราะห์สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเขาพูดไว้ประมาณว่าเทคโนโลยีมันก็รวดเร็วมากจนทำให้แบบการตัดสินใจยังคิดเชิงศีลธรรมของใครบางคนน่ะมัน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 สั้นลงอ่ะเหมือนในการจะทำอะไรสักอย่างมันมันเร็ว
มันง่ายขึ้น
อืมมันไวมันจิ้มมันลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งกลุ่มซื้อขายอ่ะก็อาจจะเป็นผลผลิตจากสาเหตุเหล่านี้ก็ได้
ก็คือเทคโนโลยีมันไว
ด้วยอืมเลยทำให้แบบว่าความสามารถในการตัดสินใจอะไรเงี้ยในการยั้งคิดเชิงศีลธรรมมันก็อาจจะลดลงอีกข้อคิดเห็นหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่ามันมีคนอธิบายประมาณว่าโลกอินเทอร์เน็ตมันเหมือนเป็นพื้นที่สำหรับคนที่อยากจะแสดงออกในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ในโลกความเป็นจริงอะค่ะ
อืม
ซึ่งไอ้กลุ่มซื้อขายภาพเนี่ยไอ้จากจากการที่เราลองไปคุยอะมันก็มีคนอธิบายคำตอบนี้เหมือนกันเว้ยก็คือแบบเราไปอยู่ในจุดๆนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนแบบต้องมาสร้างภาพความฝันที่เราหวังไว้บนโลกดิจิทัลแทน
ก็คือแบบว่าดิจิตอลกลายเป็นอีกโลกหนึ่งที่เขากำลังสร้างขึ้นมาจากโลกความเป็นจริงที่มันแบบอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ค่ะแล้วมันก็มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจเนาะชื่อ Teen Motivation to Create Fake Identity Account on Instagram Social Media คืองานวิจัยชิ้นนี้เหมือนเขาศึกษากลุ่มวัยรุ่นที่สร้าง Account แบบปลอมปลอมอัตลักษณ์ขึ้นมาบน Instagram อะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าผลการวิจัยอ่ะบอกว่าเขาทำไปเพราะว่าเขาขาดความมั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าไม่ถูกยอมรับจากสังคมรอบข้าง ก็เลยแบบเหมือนสิ่งเหล่านี้มันก็มา drive ให้เขาแบบว่าตัดสินใจสร้างภาพที่ต่างจากโลกความเป็นจริงขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบมีคุณค่าหรือถูกยอมรับมากขึ้น ใช่ ก็ตามนั้นเนาะ คนเราก็อยากจะดูดีในสายตาคนอื่นอะไรเงี้ย
ซึ่งเราไม่ได้มองว่าสิ่งนี้มันขาวดำขนาดนั้นหมายถึงว่าด้วยความที่โซเชียลมีเดียเองมันมีพื้นที่ที่เป็นช่องโหว่ใหญ่ขนาดเนี้ยจนทำให้เกิดธุรกิจแบบนี้ขึ้นมาซึ่ง
อืม อืม
ตอนฟังครั้งแรกก็ตกใจว่าแบบอุ้ยซื้อขายรูปกันเลยเหรอแต่พอแบบมาฟังแล้วคุยกันตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจอย่างมากเพราะว่ามันคือสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าแบบการเป็นโลกออนไลน์มันเป็นเหมือนอีกโลกนึงที่เราต้องการสร้างเนาะซึ่งไอการซื้อขายรูปมันคือผลผลิตของตรงนั้นเนาะ
อืม อืม ใช่ จริงๆมันเทามากเลยอะเรื่องเนี้ย แบบว่าการที่หลอกคนอื่นน่ะมันก็คืออาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะแหละ แต่ว่าเรารู้สึกว่าพื้นที่เนี้ยมันเหมือนมันก็สะท้อนอะไรกลับมาให้กับสังคมหรือว่าผู้ใหญ่แบบเราๆเหมือนกันนะว่าโลกของเยาวชนบางกลุ่มเขาเป็นแบบไหน หรือเขากำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่ คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องคุยกันเหมือนกันเนี่ยก็คือเราในฐานะผู้ใหญ่อะค่ะ เราจะทำยังไงให้สังคมเนี้ยมันสร้างบาดแผลต่อกันและกันให้น้อยที่สุด เราจะทำยังไงให้ชีวิตในฝันของเด็กๆอะค่ะ ได้กลายเป็นชีวิตจริงๆอย่างที่เขาต้องการ คือเราเองอะในฐานะคนที่อยู่ในสังคมมันก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันที่จะแบบช่วยกันโอบกอดเด็กและเยาวชนที่อาจจะรู้สึก
ไม่ถูกนับ
อืม หรือว่าหลงทางในอัตลักษณ์ของตัวเองอยู่อะไรเงี้ย
เป็นโจทย์ที่เราจะต้องทำต่อไป
เออ ใช่ ก็ไม่ง่าย ก็ไม่ง่าย ไม่ง่ายเลย แล้วยิ่งโลกมันหมุนไปทุกวันเนาะ โลกโซเชียลมีเดียมันก็หลอมๆให้ใครหลายคนมันอยากจะได้อยากจะมีอะไรเงี้ย
คือนับวันที่โลกมันหมุนไปในทุกวันเนี่ยโซเชียลมีเดียก็หมุนพัฒนาต่อไปในทุกๆวันโดยที่แบบว่า
อืม อืม
เราก็ต้องหาจุดพอดีเนาะของโลกทั้งสองโลกนี้ว่ามันจะอยู่ร่วมกันยังไง
อืม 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 ใช่
ก็จริงๆอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะของบทความจอยเนาะถ้าใครคุณผู้ฟังนะครับอยากอ่านบทความเต็มๆเนาะก็สามารถไปอ่านได้ในเว็บไซต์ ดี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ดอท เวิลด์ นะครับเดี๋ยวเรามาทวนชื่ออีกครั้งเนาะชื่อบทความว่าไม่ยากถ้าอยากเป็น วัยรุ่นเทสต์ดีเข้าใจจักรวาลซื้อขายรูปกับการพยายามอยากเป็นคนอื่นบนโลกออนไลน์ตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมการ์ตูนสุภวิทย์ศิริสวัสดิ์วัฒนา
จอยชลธิชาทักษิณาเวช
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ